มาเป็นนักศึกษา
เอาพ่อครัวพ่อครัวครับ
กลัวเล่นน้ำอ่ะ
พ่อครัวมาแล้วลูก แพะแล้ว ไหนพี่นนท์พี่นนท์ บอกพี่นนท์บอกแพะแล้วเด็กแล้วลูกพี่นนท์
โอ้ย
ไฟแรงโคตร ไม่หรอกต้องล้างกระทะแล้ว
โอ้ย โอ้ย
หมาดำ
ไม่เป็นไร กินได้ก็เจาะกินข้างในก่อน โอ้ยต้องไฟแรงๆต้องไฟอ่อน
อืม
จ้ะนี่ไฟไม่แรงพี่เอาขี้เถ้าใส่
โปไปดูผลงานสิ ไปเราเดินไปดูผลงานกัน
เอาเอาล้างก่อนเอาน้ำแช่เลยน่ะพี่ตัวเล็กอ่ะ
มาเรามาดูผลงานกัน มาเร็ว มานี่มานี่
ๆเป็นอย่าง
อืม
กินไหมคะ
รอบอ่ะ
มันร้อน
โอ้ย
ร้อนอ่ะ
ร้อนได้ลูกขนมครกนะ ร้อนเลยล่ะ
ร้อนนานเลย
ครกแรกมันต้องเสียหายก่อนถึงสุก
นกจ๋านกหนาพี่ตุกนา